เออว่ะมันยาว
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจ้าที่มาไล่ให้ถอยหลัง
ขอให้ถอยหลัง
ใช่
น้องนิวถอยหลัง
เป็นเส้นอยู่
อืม
หลบเข้ามาข้างในหน่อยครับนะฮะ
ตายดีมาก คนละอยู่คนละที่ อันนั้นเก็บไว้ดีไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้
เก้าอี้น่านั่งกว่าเพราะว่าเป็นเบาะนุ่มๆอันนี้ first class
เฟิร์ส เราคิดว่าจะได้นั่งเหรอ
นี่ไง
ต้องลุ้นว่าประตูจะตรงเราหรือเปล่า
แล้วเก้าอี้ก็เปลี่ยนเป็นเก้าอี้ไม้โอ้ยยังเป็นเก้าอี้เบาะนิ่มๆอยู่
ถ้า ถ้าประตูตรงเราเราก็จะขึ้นได้ แต่ถ้าเราอยู่ตรงร่องเนี้ย
ไม่กิน
สวย
ทำไม
เราจองโบกี้ไว้ฮะอย่าเพิ่งขึ้น
อ๋อ